สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับพบกับวัตถุมงคลของหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ครับ กับเหรียญไตรมาส106 ปีครับโอ้โห รุ่นนี้เนี่ยลุ้น2พิมพ์นะพิมพ์เสมาเต็มองค์กับพิมพ์เหรียญรูปไข่ครึ่งองค์ครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นนี่เลยครับ พัดยศเลยนะครับ พัดยศนะนี่โอ้โห เดี๋ยวไปดูกล่องรายการแล้วดูเนื้อกันนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยกล่องก็จะเป็นกล่องสีขาวนะครับ เขียนว่าไตรมาส106 ปีนะ ด้านในเนี่ยจะบรรจุไปด้วย นี่ครับใบรายการชัดเจนนะครับนี่ครับกับเหรียญแรกของเราเนี่ยจะเป็นเนื้อนี่ครับนวะลงยาส้มนะครับ ขอบราชาวดีขาวหน้ากากเพ้นโอ้โหเอาเรื่อง โอ้โหหน้ากากเพ้นได้สวยนะครับ นี่ครับลงยาพื้นส้มนะส่วนใหญ่หน้าวัดที่เราเห็นก็จะลงยาพื้นส้มซะเยอะนะครับนี่ขอบราชาวดีนะครับ พิมพ์เต็มองค์นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูปพัดยศเขียนพศนะ2566นะครับโอ้โหนี่ครับตอกเนื้อว่านะตอกนอนหนูเนื้อนวะนะดาวกระจายนะครับ โอ้โหเส้นดูดิ เส้นสายฝนเพียบเลย <laughs> แล้วก็มีเลขคล้ายๆเลข5ไทยหยดน้ำนะครับนี่เขียนว่าเหรียญที่ระลึกไตรมาส106 ปีครับ โอ้โหถือว่าเป็นเหรียญสวยคลาสสิกเลยข้างหลังดูดิโอ้โห ลายแกะบล็อกเพียบเลยนะอีกหนึ่งเหรียญนะครับอีกหนึ่งเหรียญเมื่อกี้เราดูกันแล้วก็จะเป็นเหรียญ รูปไข่นะครับพิมพ์ครึ่งองค์นะครับนี่ใบรายการก็ชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับใบรายการเนี่ยเขียนว่านวยาแดงหน้ากากเพ้นนะครับ นี่นวยาแดงหน้ากากเพ้นมาดูโอ้โห งานเพ้นเขานะนวยาแดงหน้ากากเพ้นนะครับ ด้านหลังนวะก็ต่อโอ้โหคือนอหนูตัวใหญ่นะแล้วก็มีหยดน้ำเหมือนกันนะครับนี่หมายเลข92ครับ โอ้โหเส้นสายเพียบเลยนะครับด้านหลังนี่จะเป็น พัดยศแบบใหญ่เลยนะครับเหรียญรูปไข่เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยน่าสะสมบูชาเลยนะครับก็ฝากกดติดตาม YouTube M สายบุญด้วยแล้วกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะไลฟ์สดวัน พุธศุกร์เสาร์นะครับโดยเฉพาะวันเสาร์เนี่ยไลฟ์ทั้งตอนช่วงบ่ายและตอนเย็นเลยนะครับมีแจกของรางวัลปลายเดือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ